สวัสดีครับ มาต่อ EP 2ครับ ก็มาปรับพื้นครับ ปรับพื้นแล้วก็ย่ำ เอาคูโบต้ามาปรับพื้นครับ ใส่ล้อเลยครับ3วงข้างละ3วง หน้ากว้าง6เมตรนะครับกระดานรูป ต้องเล่นรถใหญ่ครับรถเล็กลากไม่ไป ตัวนี้เป็นคูโบต้า L40 ครับ40แรงม้า เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีครับ ใส่ล้อเหล็กครับ ข้างละ3วง ไม่มีลมครับ ลากด้วยกระดานยาว6เมตรครับ กดดินไปแน่นอนครับดีกว่ารถเล็กแน่นอน เป็นรถเล็กเหนื่อยเลยครับ ตัวนี้ลากสบาย เอารถใหญ่มาดึงดินครับ ตรงกลางเป็นดอนเยอะครับดอนอยู่ตรงกลางเยอะ ต้องลากดินกระจายออกครับ กดมากดมาแน่นอนครับ ถ้ารถเล็กโอ้โหเหนื่อยครับ นี่ครับตรงกลางเป็นดอนเยอะครับ รถเล็กทุบตามครับ ย่ำตามครับ ครับนี่ก็แช่ข้าวไว้ครับรถมาย่ำนา กำหนดวัน พรุ่งนี้ย่ำอีกวันครับแล้วก็มาลืนนู่น หว่านครับ แช่น้ำไว้ เอาขึ้นพรุ่งนี้เช้าครับผม2 วันเปิดปากต้นน้ำครับเนี่ยพื้นที่ รถย่ำนาเป็นรถสามเพลาครับ ใช้เครื่อง RT 140ครับ14แรง ไล่คางเต็มระบบครับ สปริงกาวนา สปริงวาล์วครับ ท่อสูตรครับ วิ่งไม่มีโหลดนะครับไม่มีควันเลยครับวิ่งลอยๆครับล้อโตครับใบจอบ ย่ำเสร็จตามด้วยลูบครับ ไว้ลากล่องวันหลังครับวันนี้จบแค่ลูบครับ เดี๋ยวเอารถใหญ่ลูบช่วยด้วยครับ ก็จบแค่นี้ครับ วันนี้น้ำเยอะไปหน่อยครับระบายออกไม่ได้ น้ำคลองมันหนุนครับ มาดูรถย่ำนาครับ สามเพลา เครื่องไดเรก